สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Battle of Humankind กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเหตุการณ์ที่เป็นประเด็นร้อนอยู่ณตอนนี้ของโลกเลย นอกจากสงครามรัสเซียยูเครนแล้วนะครับผมเราก็จะได้เห็นสงครามระหว่างอิสราเอลกับทางฮามาสถูกไหมซึ่งณตอนนี้เองเนี่ยนะครับผมการต่อสู้เนี่ยก็ยังคงดำเนินอยู่นะแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปจบตรงไหนนะครับผมทั่วโลกเนี่ยก็ต่างกังวลกับสงครามในครั้งนี้เป็นอย่างมากแต่วันนี้เราจะมาพูดถึงวันที่เป็นจุดเริ่มต้นของมันกันนะครับ อันนี้เราไม่ได้หมายถึงเราย้อนอดีตไปเล่าประวัติศาสตร์นะ แต่เราจะพูดถึงวันที่เขาเริ่มโจมตีในวันที่ เจ็ด ตุลาเนี่ยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง วันนี้แหละเราจะมาเจาะกันแบบละเอียดเลย เพราะผมอะรู้สึกว่าข่าวเนี่ยมันแยกเป็นจุดๆไง เฮ้ยข่าวบอกว่าอันนี้โจมตีอันนั้น อันนั้นโจมตีอันนี้ หรือว่าแผนที่มันเป็นแบบนึง ไอ้จุดนั้นเป็นอีกแบบนึง วันนี้เราก็เลยคิดว่างั้นเรามาพูดถึงวันที่ เจ็ด ตุลาอย่างเดียวเลยดีกว่า แล้วเดี๋ยวเรื่องอื่นๆเนี่ยนะครับผมเราไว้ว่ากันในคลิปอื่นไม่ว่าจะเป็นประวัติความขัดแย้งความเป็นมาระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์หรือว่าจะเป็นเรื่องราวการโจมตีกลับของอิสราเอลด้วยนะครับวันนี้จะโฟกัสแค่การโจมตีในวันที่ เจ็ด ตุลาก่อนทุกคนจะได้เห็นภาพอย่างชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง เรามาเริ่มกันที่อย่างแรกเลย ในวันที่ เจ็ด ตุลานี้นะครับทางกลุ่มฮามาสกองกำลังติดอาวุธของฝั่งปาเลสไตน์ได้ทำการโจมตีอิสราเอล การโจมตีในครั้งนี้เองเนี่ยใช้เวลาการวางแผนกว่า สอง ปี แล้วก็เป็นการโจมตีที่เซอร์ไพรส์อิสราเอลเป็นอย่างมากด้วย เพราะการโจมตีเองเนี่ยเกิดขึ้นในวันซิมฮัตโทรา ซึ่งเป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของชาวยิวเลยนะครับ และการโจมตีนี้เนี่ยก็ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลายสิบปีเลย มันเกิดอะไรขึ้นเรามาเจาะกันตั้งแต่เริ่มต้นเลยครับ เริ่มตั้งแต่ context ของทุกอย่างเลยนะครับผมการโจมตีนี้เนี่ยได้เริ่มขึ้นตั้งแต่ตอนเช้า โดยทางฮามาสเองเนี่ยก็ได้ทำการโจมตีมาจากทางฝั่งของดินแดนที่มีชื่อว่าฉนวนกาซาเข้ามายังดินแดนของอิสราเอล ทางฝั่งของอิสราเอลเองเนี่ยก็ไม่รอช้านะครับผมนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูก็ได้ทำการประกาศเลยว่าอิสราเอลนั้นเข้าสู่ภาวะสงครามแล้ว และได้มีการตอบโต้ฮามาสโดยการส่งเครื่องบินรบเองไปโจมตีกลับในบริเวณฉนวนกาซาซึ่งก็มีเป้าหมายหลากหลายจุดเป็นอย่างมาก ในการโจมตีทั้งสองฝ่ายทำให้มีประชาชนนั้นเสียชีวิตจำนวนมาก นอกจากนี้ทางฝั่งของเนทันยาฮูก็ได้มีคำสั่งให้ทหารอิสราเอลนั้นไปยึดพื้นที่ไปยึดหมู่บ้านที่ถูกฮามาสยึดไปคืนกลับมาให้ได้ ในขณะเดียวกันทางฝั่งของฮามาสผู้บัญชาการทหารของฮามาสอย่างโมฮัมเหม็ดดีฟก็ได้ตอบโต้แล้วก็ประกาศเลยว่าการโจมตีในครั้งนี้เอง มันคือการโจมตีที่พวกเขารอคอยมาแสนนาน เพราะนี่คือวันที่การต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนั้น จะจบการยึดครองดินแดนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกใบนี้ นั่นก็คือพูดว่าพวกเขาเนี่ยจะเอาชนะอิสราเอลและยกเลิกการยึดครองปาเลสไตน์ของอิสราเอลออกไป และนี่ก็คือภาพรวมของทั้งสองฝ่ายนะครับผม ทั้งสองฝ่ายเองต่างมีเหตุผลให้สู้หมด ไม่ใช่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้น มาสู้กันแบบโอ๊ยฉันเกลียดแก แกมันเลวมายิงกันเลยไม่ ประวัติศาสตร์เนี่ยมันมีมาอย่างยาวนานแล้วเลยครับ แต่วันนี้โอเคเราพูดให้เห็นก่อนว่า หลายๆคนอาจจะมองว่าอิสราเอลเนี่ยเลวมาก หลายๆคนอาจจะมองว่าปาเลสไตน์เนี่ยเลวมาก เฮ้ยฮามาสเนี่ยมันโคตรชั่วเลย จะบอกว่าทุกฝ่ายมีการฆ่าคนบริสุทธิ์ทั้งนั้น ทุกฝ่ายมีปัญหาเรื้อรังที่ต่อสู้กันมา มีความเกลียดชังที่ฝังรากลึกกันมานานแสนนานแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นทุกฝ่ายเนี่ยมีเหตุผลของตัวเอง และคลิปในวันนี้เราไม่ได้จะมาบอกว่าใครถูกใครผิด เพราะว่าเราไม่สามารถบอกได้ว่าใครถูกหรือใครผิดในสงครามแบบนี้ แต่ละฝ่ายมันมีเหตุผลกันทั้งนั้น และทั้งสองฝ่ายก็มีมุมที่ถูกและมุมที่ผิดกันทั้งคู่ ทั้งสองฝ่ายสู้เพื่อความเชื่อ สู้เพื่อเป้าหมาย สู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองรักกันทั้งนั้น แต่หลายๆคนมองแล้วเนี่ยอาจจะเลือกฝั่งใดฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็ไม่ได้ว่ากันนะครับ เพราะว่าเราก็เห็นได้เลยว่าในวันที่เกิดการโจมตีนี้เองเนี่ย อิสราเอลโจมตีกลับ ก็ได้มีการประท้วงทั้งในยุโรปในอเมริกานะครับ การประท้วงนี้เนี่ยเป็นการประท้วงอิสราเอลด้วยซ้ำไป คนออกมาเดินถนนเพื่อเรียกร้องอิสรภาพให้กับปาเลสไตน์ เรียกสิทธิให้กับคนปาเลสไตน์ ในขณะเดียวกันก็มีการมาต่อต้าน มีการมาประท้วงโจมตีกลุ่มฮามาสเยอะเหมือนกันนะครับ ก็คือมีสองฝ่ายเลย อันนี้เราบอกไว้ก่อนว่าทั้งสองฝ่ายมันมีมุมของตัวเอง เราอยากจะพูดให้มันเป็นกลางที่สุด เพราะผมเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้เราเป็นมนุษย์หมดถูกไหม เราไม่ใช่ว่าใครเกิดมาแล้วฉันจะถูกตีตาว่านี่คือผู้ก่อการร้าย แกคือตัวเลวของโลก เราพยายามจะเข้าใจถึงเหตุผลว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ แต่วันนี้เรามาเกริ่นแค่ตรงนี้นะ ในเรื่องของความแตกต่างของสองกลุ่มนี้ เพราะว่าเราจะโฟกัสไปที่การต่อสู้ภาคพื้นดินให้มากที่สุด แล้วเราจะพยายามพูดให้มันไม่ bias ให้ไม่มีความโน้มเอียงที่สุด ให้โฟกัสว่าการสงครามในอิสราเอลการสงครามในยุคใหม่ที่เกิดเป็นสงครามในลักษณะนี้เนี่ยเขาทำสงครามกันยังไง มันเกิดอะไรขึ้นได้บ้าง ฮามาสมีวิธีไหนที่จะมาสู้กับกองทัพอิสราเอลที่มีกำลังมากกว่า เริ่มกันที่อย่างแรกเลยนะครับ การต่อสู้ตรงนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะเห็นอยู่แล้วว่ามันมีการต่อสู้กันมานานแล้วถูกไหมระหว่างอิสราเอลกับทางกลุ่มฮามาสเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นกลุ่มอื่นๆนะครับผม แต่ทีเนี้ยสิ่งที่ทำให้การโจมตีวันที่ เจ็ด ตุลาเนี่ยมันแตกต่างก็คือความรุนแรงในการโจมตีครับ การโจมตีในวันที่ เจ็ด เนี่ยถือได้ว่าเป็นการโจมตีที่ละเอียดอ่อนมีการวางแผนมาอย่างดี และสเกลของมันเนี่ยใหญ่มากๆ ทางฝั่งของฮามาสเองได้ยิงจรวดเข้ามาในอิสราเอลเนี่ย มากกว่า ห้าพัน ลูกครับจากรายงานของทางฝั่งฮามาสในขณะเดียวกันนี้เองทางฝั่งของอิสราเอลก็รายงานว่าจรวดที่ยิงมาเนี่ยอยู่ที่ราวๆ สองพันห้าร้อย ลูก ตรงนี้เองเนี่ยนะครับทำไมฮามาสต้องยิงจรวดมาเยอะขนาดนี้ แล้วยิงมาเยอะขนาดนี้เนี่ยอิสราเอลมันไม่ราบเป็นหน้ากลองไปเลยเหรอคำตอบก็คือจรวดที่ฮามาสใช้ยิงเองเนี่ยเป็นจรวดที่ราคาไม่แพงนะครับแล้วก็เป็นจรวดที่เน้นจำนวนถามว่าทำไมต้องเน้นจำนวนเพราะว่าเวลายิงไปเนี่ยอิสราเอลเขาจะมีระบบป้องกันทางอากาศและระบบป้องกันทางอากาศของอิสราเอลเนี่ยถือว่าโหดมากๆเลยนะครับนั่นก็คือ Iron Dome หรือว่าโดมเหล็กนั่นเองแต่มันไม่ใช่เป็นโดมเหล็กขึ้นมาเหมือนในการ์ตูนนะมันก็คือยิงขีปนาวุธมาเนี่ยไอ้ระบบตรงนี้จะยิงขีปนาวุธสวนขึ้นไปและไปยิงขีปนาวุธที่ยิงมาบนอากาศตรงนี้มีข้อเสียของอิสราเอลตรงที่ว่าถึงแม้ว่าจะมีระบบที่มีประสิทธิภาพมากๆเนี่ยแต่มันมีจำนวนจำกัดเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่จะชนะระบบนี้ได้ก็คือต้องใช้จำนวนครับและยิงจรวดที่ถูกมาเนี่ยจรวดที่ใช้สกัดมันแพงนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันเนี้ยถ้าพูดถึงความคุ้มค่าเนี่ยทางฝั่งของฮามาสคุ้มกว่าเยอะนะครับแล้วก็เน้นจำนวนเนี่ยยิงเข้ามายังไงซะยิงเข้ามาเยอะมากๆเนี่ยมันก็ต้องหลุดเข้ามาอยู่ดีแล้วก็เป้าหมายมันก็ไม่ต้องเล็งอะไรเยอะนะครับก็ยิงให้มันโดนฝั่งอิสราเอลเท่านั้นแหละแล้วนอกจากนั้นอ่ะทางฝั่งของการโจมตีที่มาในรูปแบบของพลทหารเนี่ยก็มาในทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นการทำลายรั้วกั้นต่างๆและบุกเข้ามามีการลอบบุกเข้ามาทางน้ำมีการขี่ glider บินข้ามมาด้วยนะครับก็คือมาจากทั้งทางบกทางอากาศแล้วก็ทางน้ำเลยการบุกในครั้งนี้เองเนี่ยสิ่งที่ทางฝั่งของฮามาสทำนะครับคือโจมตีหมู่บ้านต่างๆของชาวอิสราเอลที่ลึกเข้ามาในดินแดนของอิสราเอลเพราะว่าเข้ามาจากฉนวนกาซาเนี่ยเขาก็จะบุกลึกเข้ามาถูกไหมก็รัศมีก็อาจจะอยู่ที่สักสิบ ยี่สิบกิโลนะครับก็ลองดูได้เลยจากรูปที่เรากำลังโชว์ให้ทุกคนเห็นอยู่นี่คือ conflict ที่มันเกิดขึ้นการโจมตีการต่อสู้การปะทะกันที่มันเกิดขึ้นในวันที่เจ็ดจุดที่น่าสนใจก็คือ checkpoint นั่นเองนะครับอิสราเอลเองเนี่ยไม่ใช่ว่าจะปล่อยให้คนที่อยู่ในกาซาสตริปหรือว่าฉนวนกาซาเนี้ยทำอะไรก็ได้มันก็ต้องมีการมอนิเตอร์มีการเช็คตลอดถูกไหมเพื่อเกิดการโจมตีอะไรขึ้นแต่แทนที่จะเป็นระบบแบบมีสนามเพลาะมีแนวป้องกันมีกำแพงยาวๆเนี่ยอิสราเอลนั้นใช้ระบบเป็น checkpoint แทนเพราะฉะนั้นเองเนี่ย checkpoint เหล่านี้ก็จะถูกจู่โจมนะครับ checkpoint เหล่านี้ก็จะมีอุปกรณ์ยุทโธปกรณ์ทางการทหารอยู่แล้วก็อาจจะมีจุดหลายๆจุดที่เก็บอุปกรณ์ทางการทหารเอาไว้หลังจากที่กลุ่มฮามาสบุกเข้ามาเนี่ยก็มีภาพรายงานออกมานะว่าทางกลุ่มฮามาสก็ได้เข้ายึดยานเกราะจำนวนหลายคันของอิสราเอลแล้วก็รวมไปถึงจากภาพที่มาเนี่ยนะครับผมก็จะมีรถถังหลักของอิสราเอลอย่างเมอร์คาวามาร์คโฟร์ด้วยตรงนี้เองเนี่ยก็มูลค่ามหาศาลมากๆแต่ถามว่าการยึดตรงนี้ไปเนี่ยฮามาสจะได้ประโยชน์อะไรบ้างสิ่งที่เป็นประโยชน์กับฮามาสมากๆเลยเนี่ยไม่ใช่รถถังนะแต่จะเป็นพวกยานเกราะซะมากกว่าเพราะว่ารถถังเองเนี่ยนะครับผมเอาไปใช้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ในระยะสั้นเรียกว่า short term เลยกันเพราะว่าไม่สามารถดูแลมันได้ไงรถถังเองเนี่ยนอกจากราคาจะแพงแล้วอะการดูแลรักษา อะไหล่ต่างๆเนี่ยก็แพงมากๆแล้วก็ไม่ได้หากันได้ทั่วไปเพราะฉะนั้นเองเนี่ยรถถังอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์ในระยะยาวสักเท่าไหร่อาจจะเป็นยานเกราะซะมากกว่าที่ดูจะมีประโยชน์แล้วก็เอามาใช้งานได้จริงในระยะยาวของทางฝั่งฮามาสนะการยึดตรงนี้เองเนี่ยถามว่าอิสราเอลอะส่งผลอะไรมากไหมสำหรับภาพรวมโดยรวมนะอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ตรงนี้เองเนี่ยมันก็อาจจะเป็นเหมือนถ้วยรางวัลให้กับฮามาสที่ทำให้ฮามาสเนี่ยเอามาโชว์เอามาอวดเอามาถ่ายเป็นคอนเทนต์ปลุกใจว่าแบบเนี่ยเรายึดรถถังหลักของอิสราเอลมาได้เรายึดยานเกราะไฮเทคเหล่านี้มาได้ต่อจากนั้นเรามาดูพื้นที่ที่ทางฝั่งของฮามาสบุกเข้ามาแล้วก็ยึดครองดินแดนตรงนี้ไปดีกว่าดินแดนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับผมก็จะมีหมู่บ้านแล้วก็มีเมืองเล็กๆอยู่บ้างแต่พื้นที่ส่วนใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นทุ่งเป็นฟาร์มซะมากกว่านะทางด้านตอนใต้เองเนี่ยลงไปมันก็จะเป็นดินแดนบริเวณที่เป็นทะเลทรายที่ค่อนข้างจะแห้งแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ไม่ได้มีคนอยู่อาศัยเยอะสักเท่าไหร่ก็เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ที่มีคนอยู่อาศัยเบาบางในจุดนี้เองการโจมตีหมู่บ้านของทางฮามาสเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากนักนะครับเพราะว่าเจาะเข้ามาผ่านรั้วผ่านอะไรเข้ามาได้เนี่ยก็บุกเข้ามาได้ตรงๆตรงๆเลยมันไม่ได้มีระบบป้องกันที่จะมีทหารพร้อมจัดการอยู่ตลอดเวลาฮามาสเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีหมู่บ้านนะครับซึ่งหมู่บ้านก็มีคนธรรมดาอาศัยอยู่รวมไปถึงมีแรงงานชาวไทยเนี่ยอยู่เยอะด้วยตรงนี้เองเนี่ยก็ถูกโจมตีแล้วก็ถูกจับไปเป็นตัวประกันโดยที่ไม่ได้มีการต่อสู้อะไรเกิดขึ้นมากนักนะครับก็คือเป็นฝั่งของฮามาสเนี่ยพุ่งเข้ามามาจับหรือไม่ก็ยิงเลยชาวบ้านเนี่ยสู้อะไรไม่ค่อยได้ทางฝั่งของทหารเองเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ที่จุด checkpoint ต่างๆนะครับผมซึ่งก็จะเป็น outpost ขนาดเล็กไม่ได้ดีไซน์ออกมาเพื่อหยุดการโจมตีขนาดใหญ่แต่อย่างน้อยเนี่ยก็ทำให้มีการแจ้งข่าวมีการติดต่อมีการติดตามอะไรกันแล้วก็ชะลอการโจมตีของกลุ่มฮามาสได้โดยพวก outpost พวกนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็น outpost ขนาดเล็กที่มีทหารเนี่ยประจำอยู่ราวๆ ยี่สิบถึงสี่สิบ คนแล้วก็จะสลับเป็นกะกันไป outpost เหล่านี้เองเนี่ยป้องกันได้เยอะขนาดไหนก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้แบบว่าจะเจาะได้ง่ายๆนะเพราะว่ามันก็เป็นกำแพงคอนกรีตที่ค่อนข้างสูงแล้วก็มีอุปกรณ์มียุทโธปกรณ์อะไรเนี่ยพอที่จะต่อสู้กลับไปได้แต่อย่างที่บอกว่าด้วยความที่จำนวนทหารมันน้อยแล้วมันก็เป็น outpost ที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากขนาดอาจจะอยู่ที่ราวๆสนามฟุตบอลหนึ่งหรือว่าสองสนามฟุตบอลแล้วแต่จุดนะครับผมก็จะมียานเกราะมีอะไรอยู่บ้างนิดหน่อยแล้วก็สามารถโจมตีกลับมาได้แน่นอนแหละมันอาจจะต้านการก่อการร้ายเล็กๆเช่นกลุ่มก่อการร้ายสักสิบคนยี่สิบคนมาพร้อม อาร์ พี จี มาพร้อมกับอาวุธทั่วไปแต่ไม่สามารถป้องกันการบุกขนาดใหญ่แบบนี้ได้อะตรงนี้เองก็ถือได้ว่าฮามาสเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่า outpost เนี่ยมันเป็นยังไงถูกไหมมันมีการดีไซน์แบบไหนเขาก็เล็งเอาไว้แล้วล่ะแล้วก็วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะต้องบุกแบบไหนนะครับจุดอ่อนที่สำคัญที่สุดของ outpost ลักษณะนี้เลยเนี่ยคือประตูนั่นเองครับผมเพราะว่ามันเป็นจุดที่ใช้เจาะเข้ามาได้เนี่ยโดนเจาะเข้ามาได้ก็คือเท่ากับว่าไอ้กำแพงคอนกรีตที่มีเอาไว้จะกัน อาร์ พี จี จะกันอะไรเนี่ยหนาขนาดไหนไม่มีความหมายแล้วถูกไหมก็เจาะเข้ามาได้แล้วครับผมตรงนี้เองเนี่ยทำให้ประตูเนี่ยถือได้ว่าเป็นจุดอ่อนที่สุดของ outpost นี้เลย สิ่งที่จะเก็บไว้ใน outpost นี้มีอะไรบ้างที่ล่อแหลมต่อสายตาของฮามาสคำตอบก็คือพวกยุทโธปกรณ์ต่างๆนั่นแหละ โดยเฉพาะยานเกราะเนี่ยจะมีประจำอยู่ที่ สี่ถึงแปด คันใน outpost ลักษณะแบบนี้ ตรงนี้เองก็ถือได้ว่าเป็นมูลค่าสูงนะฮามาสก็เล็งเอาไว้แล้วก็รวมไปถึงการเข้ามาจัดการกับเหล่าทหารอิสราเอลเพื่อป้องกันการตอบโต้ในการยึดหมู่บ้านต่างๆ ตรงนี้เองก็ถือได้ว่าทางฝั่งของฮามาสเนี่ยทำสำเร็จอยู่หลายจุดนะครับแล้วก็ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถยึดเมืองได้หลายเมืองเลย อาจจะไม่ได้เมืองที่ถือว่าใหญ่มากนะมีประชากรประมาณ สามหมื่น คนเนี่ยแต่ก็ถือได้ว่าก็เป็นความสำเร็จที่ไม่มีใครคาดคิดนะครับในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ย outpost เหล่านี้ถึงแม้ว่าจะถูกเจาะถูกยึดเข้าไปได้ในหลาย ๆ จุด แต่มันก็ได้ทำหน้าที่ของมันแล้วนั่นก็คือการ slow down การชะลอการบุกของฮามาสเพื่อทำให้ทางกองทัพอิสราเอลเนี่ยมีเวลาในการตอบโต้กลับไปนะครับหากเราดูในแผนที่การตอบโต้กลับเนี่ยในแผนที่ตรงนี้มันจะเป็นแผนที่ Live Conflict ซึ่งก็จะโชว์ให้เห็นเลยว่ามีการปะทะอะไรเกิดขึ้นบ้าง เราจะเห็นเห็นนะทางฝั่งของนอกฉนวนกาซาที่ยึดมาเนี่ยดินแดนบริเวณแดงๆเนี่ยคือบริเวณที่ฮามาสยึดไปก็จะมีการต่อสู้เป็นจุดๆบ้าง แต่หลายๆคนอาจจะงงว่าแล้วทำไมในฝั่งดินแดนฉนวนกาซาเนี่ยมันมีจุดเยอะจัง จุดเหล่านี้เนี่ยนะครับผมส่วนใหญ่คือการโต้กลับของอิสราเอลที่ได้มีเวลาในการเตรียมตัวแล้วไง ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการยิงปืนใหญ่เข้ามา หรือว่าจะเป็นการใช้เครื่องบินเนี่ยบินเข้ามาทิ้งระเบิด หรือจะเป็นการใช้เฮลิคอปเตอร์เข้ามาโจมตีเนี่ยนะครับผมซึ่งเฮลิคอปเตอร์ที่ใช้เข้ามาโจมตีเนี่ยก็คือ เอ เอช หกสิบสี่ Apache พร้อมกับ missile ที่เตรียมเข้ามาถล่มทางกาซาเป้าหมายต่างๆที่เป็นฐานทัพของฮามาสนะครับก็น่าจะติดมากับ missile เอ จี เอ็ม หนึ่งหนึ่งสี่ Hellfire หรือว่าจะเป็นจรวดไฮดราจากการโจมตีสวนกลับเอาแค่ในวันที่ เจ็ด นะครับผมดูข้อมูลแล้วเนี่ยทางอิสราเอลก็โต้กลับรุนแรงมากๆเหมือนกัน และจากรายงานเนี่ยทางกองทัพอากาศของอิสราเอลก็ได้รายงานว่าพวกเขาได้โจมตีฐานของกลุ่มฮามาสเนี่ยถึง สิบเจ็ด จุดเลย แล้วก็มี สี่ จุดที่โจมตีเนี่ยเป็นฐานบัญชาการขนาดใหญ่นะครับผมก็โจมตีกลับแบบเอาไม่ให้เหลืออะไรเลยนะก็โจมแบบตุ้มตามตุ้มตามหากเราดูจากภาพเนี่ยดูจากคลิปที่เป็นการโจมตีที่ฉนวนกาซาในวันนั้นของอิสราเอลบอกเลยว่าอิสราเอลก็โจมตีมันหนักมากๆเหมือนกันเมืองนี่ลุกเป็นไฟเลยนะครับต่อจากนั้นก็มีรายงานว่าอิสราเอลเองเนี่ยใช้ระเบิดฟอสฟอรัสขาวด้วยตรงนี้รายงานออกมาจากพวกสื่อทวิตเตอร์อะไรแบบนี้นะครับผมแล้วถามว่าฟอสฟอรัสขาวตรงนี้เองอะหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินว่ามันเป็นระเบิดต้องห้ามเฮ้ยห้ามใช้ไม่ใช่หรอจะบอกว่ามันห้ามใช้ก็จริงแต่อิสราเอลเองอ่ะไม่ได้ลงอยู่ในสัญญาด้วยนะครับผมก็คือฉันจะใช้ยังไงก็ได้เพราะว่าฉันไม่ได้อยู่ในสัญญาว่าฉันจะห้ามใช้นี่อันนี้ก็เป็นหนึ่งจุดที่บอกไว้ก่อนว่าหลายๆคนอาจจะงงว่าเฮ้ยเขาห้ามใช้ไม่ใช่หรอก็ห้ามใช้แต่อิสราเอลเขาไม่ได้ไปเอาด้วยนี่เขาก็ใช้ได้ในสงครามจริงๆก็ไม่ได้มีกฎอะไรอยู่แล้วนะครับเราก็เห็นหลากหลายประเทศหรือหลายอีเวนต์หลายกรณีเลยที่แม้จะมีประเทศที่ลงนามว่าจะไม่ใช้เนี่ยเขาก็ยังใช้กันได้นะครับผมอันนี้ไม่ได้ลงนามด้วยซ้ำก็ถ้ามันมีการใช้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้แปลกใจแต่อย่างใดนอกจากนั้นเองมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับฝูงบินของอิสราเอลด้วยนะครับฝูงบินของอิสราเอลเนี่ยก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในฝูงบินที่โหดมากๆเลยโดยหลักๆแล้วเนี่ยนะครับผมก็จะใช้เครื่องบินรบอเมริกาไม่ว่าจะเป็น เอฟ สิบห้า เอฟ สิบหก หรือว่า เอฟ สามสิบห้า แล้วก็จะมีเครื่องบินอย่างทางฝรั่งเศสเข้ามาด้วย ตรงนี้เองเนี่ยก็โจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพมากๆนะครับแต่ในการสวนกลับถามว่าทางฝั่งของฮามาสเนี่ยโจมตีทางอากาศสวนอิสราเอลได้ไหมเนี่ยต่อต้านอากาศยานต่างๆของอิสราเอลได้ไหมก็ไม่ใช่ว่าฮามาสจะสู้ไม่ได้เลยนะครับถึงแม้ว่าจะโดนถล่มเยอะเองเนี่ยแต่ก็มีการสวนกลับมาแล้วก็ได้โจมตีเฮลิคอปเตอร์อิสราเอลเนี่ยตกไปสี่ลำนะครับผมอาวุธที่ใช้ยิงเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็นอาวุธต่อต้านอากาศยานของทางรัสเซียอย่างนายเคเตเรียกอิกลาแต่ในขณะเดียวกันนี้เองเนี่ยแม้ว่าอิสราเอลจะโจมตีทางอากาศมาอย่างหนักนะครับผมแต่ทุกคนคงรู้อยู่แล้วว่าเครื่องบินรบเนี่ยมันราคาแพงมากถูกไหมก็มีรายงานออกมานะครับผมว่าทางอิสราเอลเนี่ยก็มีการย้ายเครื่องบินหลบหนีไปเหมือนกันนะเพราะว่ากลัวว่าการโจมตีทางบกเนี่ยจะมาถึงฐานทัพอากาศแล้วก็ทำให้เสียเครื่องบินไปเครื่องบินนะมันเสียไม่ได้นะคือเครื่องบินนะแพงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็มีรายงานว่ามีการขนเครื่องบินเนี่ยออกจากฐานทัพอากาศบริเวณใกล้เคียงเหตุการณ์นี้หลายคนอาจจะมองว่าไม่สำคัญนะครับผมแต่จริงสำคัญนะเพราะว่ามันแปลว่าฮามาสเนี่ยบุกมาลึกขนาดที่อิสราเอลเองอ่ะต้องมากังวลเรื่องนี้เลยโดยปกติไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนนะครับผมครั้งนี้เองเนี่ยถือได้ว่าฮามาสก็เล่นอิสราเอลหนักมากๆเหมือนกันจนต้องแบบอพยพเครื่องบินหนีอ่ะคิดดูดิต่อจากนั้นนะครับผมไปดูจุดถัดมาดีกว่าว่ามีอะไรเกิดขึ้นอีกอันนี้เป็นรายงานจากข่าวออกมาถึงการโจมตีฮามาสที่ค่อนข้างจะโหดเหี้ยมแล้วก็โจมตีแบบไม่สนใครนะครับผมตรงนี้เองเนี่ยคือเป้าหมายอ่ะไม่ได้เป็นการโจมตีทหารละแต่เป็นการโจมตีพลเรือนนะครับผมในเมืองสเตโรตในเมืองเมืองนี้เองเนี่ยฮามาสได้เข้าไปยึดครองอยู่แล้วก็ในเมืองอ่ะมันก็จะมีประชากรที่เป็นคนปาเลสไตน์เองหรือว่าเป็นคนอิสราเอลเองถูกไหมในเมืองนี้เวลาเราดูอ่ะมันแยกคนออกได้ไม่ยากนักสักเท่าไหร่นะครับผมในประเทศอิสราเอลเนี่ยอย่างรถเองอ่ะมันสามารถดูได้จากทะเบียนทะเบียนของคนปาเลสไตน์กับทะเบียนของคนอิสราเอลเนี่ยจะแตกต่างกันซึ่งทางฝั่งของฮามาสเองเนี่ยก็ได้เปิดฉากยิงใส่รถทุกคันเลยนะครับที่เป็นรถทะเบียนอิสราเอลเนี่ยโดยที่ไม่สนใจเลยว่าจะเป็นใครอยู่ในนั้นจะเป็นทหารหรือเป็นพลเรือนก็ยิงยับเลยนะก็มีรายงานคนเสียชีวิตแล้วก็รวมไปถึงคนที่รอดชีวิตมาได้ตรงนี้เองเนี่ยนะก็มีรายงานว่าทางเทสลาเองอ่ะก็ได้เหมือนฟรี พี อาร์ ไปด้วยเหมือนกันเพราะว่ามีรถเทสลาของอิสราเอลเองเนี่ยถูกยิงยับเลยนะครับแต่เขาซิ่งเลยอ่ะเหยียบมิดเลยหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับผมแล้วก็ถูกยิงมาเต็มคันเลยนะโดนยิงล้อโดนยิงอะไรด้วยแต่ความแข็งแกร่งของเทสลาเนี่ยโอ้ยิงแบบไปอ่ะรอดชีวิตมาได้คุ้มครองแบบคนขับได้ดีมากๆก็เป็นฟรี พี อาร์ ให้กับเทสลาไปก่อนหน้านี้ก็มีเคสที่จีนถูกไหมที่ถล่มลงมาเนี่ยตึกถล่มอะไรถล่มลงมาดินถล่มลงมาใส่รถเทสลาปรากฏเทสลาแม่งไม่เป็นอะไรเลยนะคันอื่นยับเลยเทสลาเนี่ยโครงแข็งแรงมากๆก็ถือได้ว่าโชคดีไปนะครับสำหรับพ่อหนุ่มขับเทสลาคนนั้นของอิสราเอลแล้วถามว่าทำไมเมืองสเตโรตเนี่ยต้องถูกโจมตีในลักษณะนี้เลยครับจริงๆแล้วเนี่ยมันมีการโจมตีลักษณะอื่นที่อาจจะใช้กำลังคนน้อยกว่านี้ด้วยซ้ำไปถูกไหมไม่ต้องส่งทหารทางบกเข้ามาจะยิงจรวดหรือยิงอะไรเข้ามาก็ได้หมดแต่เมืองเมืองนี้เองเนี่ยมี fun fact ที่น่าสนใจก็คือเมืองเมืองนี้ มี bomb shelter มีหลุมหลบภัยที่จะกันระเบิดได้ที่มีมูลค่าเยอะมากๆ อิสราเอลเองเนี่ยตั้งใจที่จะกันระเบิดให้กับเมืองนี้เลย เพราะว่าเมืองเมืองนี้เองเนี่ยถูกยิงจรวดบ่อยมากครับ ทีนี้เองเนี่ยพอยิงจรวดบ่อยอ่ะอิสราเอลลงทุนกับการสร้างที่หลบภัยเนี่ยมากกว่า ห้าพัน ล้านบาทให้กับเมืองเมืองนี้ ทางฝั่งของฮามาสก็เลยรู้ไงว่ายิงจรวดมาเนี่ยทำอะไรเมืองนี้ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นส่งคนเข้ามาเลย ก็มี footage เนี่ยจากทางสื่อโซเชียลโลกออนไลน์ต่างๆ โชว์ให้เห็นเลยว่าในเมืองเนี่ยจะมีทหารของฮามาสขับรถคอยลาดตระเวนอยู่รอบเมือง แล้วก็มีเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นทั่วเมืองเต็มเมืองเลยนะ คือยิงกันแบบกราดยับ แล้วก็คลิปเหล่านี้เองอ่ะผมเชื่อว่าทุกคนอ่ะหาได้อยู่แล้วแหละ ใน Telegram เองใน Twitter เองก็ตาม แต่เนี้ยเราก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าคลิปที่มันเป็นเหตุการณ์จริงเนี่ย คนตายจริงยิงกันจริง เราคงเอามาลงใน YouTube ไม่ได้นะครับ ผมเราจะลงคลิปให้ที่มันแบบพอจะแบบดูได้หน่อยละกัน เพราะว่าภาพที่ผมไปดูมาเนี่ยบอกเลยว่าหดหู่มากๆคนอิสราเอลที่ต้องเจอเหตุการณ์นั้นไปอ่ะผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆเลยนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนี่เองเนี่ยก็ต้องบอกด้วยว่ามันก็จะมีคลิปของทางฝั่งปาเลสไตน์เหมือนกันนะที่ถูกอิสราเอลถล่มเข้าไปเนี่ยถ้าคุณอยากดูฝั่งไหนหรือว่าคุณอยากดูให้ครบเลยอ่ะก็ลองไปหาดูกันเองแล้วกัน แต่บอกไว้เลยว่าไม่ใช่ภาพที่น่าดูเลยนะครับซึ่งนั่นเองเนี่ยก็จะมีการโจมตีทางจรวดที่เราบอกไปถูกไหมมาเจาะตรงระบบจรวดหน่อยละกันว่าไอ้ระบบจรวดราคาถูกอันนี้มันคืออะไรจรวดนะก็จริงๆก็มีการยิงจากหลากหลายรูปแบบนะครับผมแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ในการโจมตีครั้งนี้เลยเนี่ยก็คือ Rajam Rocket Launcher อันนี้เป็นที่ยิงจรวดที่ราคาไม่แพงนะครับผมแล้วก็ค่อนข้างมีความ homemade เนี่ยค่อนข้างสูงเลยนะแต่ข้อดีของมันเนี่ยก็คือมันยิงได้ทีเดียวเยอะๆนะแล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงนะครับผมลักษณะก็จะเป็นบ้อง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 เต็มไปหมดเลยคือมันไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อะไรแบบเหมือนไฮมาของอเมริกานะมันก็จะเป็นระบบแบบจรวดอ่ะที่ยิงฐานยิงมาใส่จรวดแล้วก็ยิงยิงยิงออกไปเนี่ยตามรูปเลยนะครับผมมันจะเป็นแบบนี้นะซึ่งดูแล้วอ่ะเราก็เห็นเลยว่าเฮ้ยจรวดมันไม่ได้เป็นจรวดอันใหญ่ถูกไหมมันอาจจะไม่ได้รุนแรงมากแต่สิ่งที่อย่างที่บอกไปว่าจุดหมายของฮามาสเนี่ยถ้ายิงจรวดใหญ่ๆไปอ่ะมันถูกสกัดได้ถูกมันจำนวนมันยิงได้น้อยอ่ะอันนี้คือเน้นปริมาณเลยเหมือนยิงพลุเลยอ่ะแบบป้องป้องป้องยิงไปเลยเดี๋ยวมันผ่านไปได้เองซึ่งถามว่าได้ผลไหมได้ผลนะอาจจะมีประสิทธิภาพการทำลายน้อยเนี่ยแต่มันได้ผลสามารถเจาะระบบการป้องกันของอิสราเอลได้จริงๆและจรวดที่ยิงออกมาเนี่ยนะครับผมสามารถเล็ดลอดไปถึงเมืองหลวงอย่างเทลอาวีฟของทางอิสราเอลได้เลยต่อจากการโจมตีทางจรวดนะครับผมเรามาดูทางฝั่งอิสราเอลกันบ้างดีกว่านอกจากการโจมตีสวนกลับมานะครับอิสราเอลเองเนี่ยได้มีการเรียกกำลังพลระดมพลกองเสริมมาหมดเลยนะอิสราเอลเนี่ยมีทหารอยู่แล้วนะครับผมแต่แน่นอนล่ะมันไม่พอนะครับเขามีทหารประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คนที่เป็น Active Duty Personnel แต่ทีนี้เองเนี่ยก็ได้มีการเรียกระดมพลมามากกว่า สามแสน คนนะครับผมซึ่งการเรียกระดมพลในครั้งนี้เองเนี่ยเป็นการเรียกระดมพลที่ใหญ่ที่สุดของอิสราเอลเองเลยเราจะเห็นภาพได้เลยนะครับว่ามี ชายหนุ่มของอิสราเอลที่อยู่กันกระจายไปทั่วโลกเนี่ยไปทำงานที่นู่นที่นี่เนี่ยต้องนั่งเครื่องบินกลับมาอิสราเอลหมดเลยนะครับผมเพื่อมาเข้ากรมเพราะว่าประเทศเนี่ยถือได้ว่าเข้าอยู่ในสภาวะสงครามแล้วเลยครับผมก็เนี่ยมีทหารเข้ามาเสริมเต็มไปหมดเลยแต่ที่นี่เองเนี่ยเรามาดูกันดีกว่าว่าตอนเนี้ยเขาเรียกทหารมาแล้วถูกไหมแต่เอาในวันที่เจ็ดเนี่ยนะครับในวันที่เจ็ดเองอ่ะทหารก็มีอยู่จำนวนเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าทำไมอ่ะทำไมมันถึงแบบไม่สามารถเข้ามาครอบคลุมได้ทันเวลาเข้ามาป้องกันไม่ได้อะถูกไหมเพราะว่าถ้าดูกันเนี่ยนอกจากจำนวนแล้วนะยุทโธปกรณ์อิสราเอลก็เหนือกว่าหมดเลยนะครับคำตอบก็คือระบบการป้องกันของอิสราเอลนั่นเองอย่างที่บอกว่าอิสราเอลเนี่ยใช้เป็น outpost ใช้เป็น checkpoint ต่างๆอยู่รายรอบฉนวนกาซาเอาไว้แล้วก็จะมีทหารเนี่ยกระจายกันอยู่ไม่เยอะมาก outpost นึงเนี่ยอาจจะสักสี่สิบคนด้วยซ้ำไปถูกไหมอ้าวไหนบอกมีทหารแสนเจ็ดอะมีตั้งเยอะทำไมเอามาป้องกันตรงนี้ที่เป็นดินแดนที่ล่อแหลมแล้วก็มีการโจมตีอยู่ตลอดเวลาเนี่ยน้อยจังคำตอบก็คือทหารแสนเจ็ดก็จริงแต่อิสราเอลไม่ได้มีปัญหาแค่ในฉนวนกาซาแล้วก็อิสราเอลเองเนี่ยก็เป็นประเทศที่มีศัตรูค่อนข้างเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทหารต้องกระจายกันอยู่ทั่วประเทศแล้วก็กระจายกันไปจุดต่างๆนอกจากตรงฉนวนกาซาก็ยังมีเวสต์แบงก์มีเขตตามชายแดนต่างๆอีกเต็มไปหมดทำให้ต้องมีการกระจายทหารค่อนข้างเยอะทหารในหลายๆจุดเนี่ยก็เลยเบาบางกว่าที่หลายๆคนเนี่ยคิดว่ามันควรจะเป็นแต่ตรงนี้เองเนี่ยอิสราเอลก็ทำดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้วนอกจากนี้เองเนี่ยระบบ checkpoint อ่ะแน่นอนแหละจุดที่มันมีการต่อสู้เกิดขึ้นบ่อยๆหรือว่ามีการล่อแหลมมากอะ checkpoint มันไม่สามารถป้องกันได้ถูกไหมมันไม่ได้ดีไซน์มาเพื่อหยุดการโจมตีขนาดใหญ่อะมันดีไซน์มาเพื่อชะลอการโจมตีและเตรียมการสวนกลับซะมากกว่าถามว่าเราอิสราเอลไม่แคร์ชีวิตของประชาชนเลยหรือไงทำไมรู้อยู่แล้วว่าตรงนี้ต้องสู้กันไม่ทำเป็นสนามเพลาะขนาดใหญ่มาเลยล่ะหรือตั้งเป็นแนวรบเป็นแนวกำแพงเป็นอะไรก็ว่ากันไปเลยถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับแล้วก็มีประสิทธิภาพกว่า checkpoint ไหมมีกว่าแน่นอนดีกว่าแน่นอนแต่ปัญหาก็คือฉนวนกาซามันไม่ได้สั้นๆมันยาวมากๆถ้าอิสราเอลเนี่ยจะต้องตั้งแนวรบตั้งสนามเพลาะที่ยาวเจ็ดสิบกิโลแล้วก็มีทหารมาประจำวนเวียนอยู่เต็มไปหมดเลยเนี่ยโอ้โหมากันเป็นพันคนยุทโธปกรณ์ต้องเตรียมพร้อมตลอดเวลาเครื่องยุทโธปกรณ์ต่างๆต้องเปิดใช้ตลอดเวลาถามว่ามันเป็นยังไงมันแพงมากๆยังไงครับผมนอกจากจำนวนคนที่ใช้จะเยอะแล้วอะยุทโธปกรณ์หรือว่ามูลค่าอุปกรณ์ต่างๆการจะทำ frontline ที่ยาวขนาดนั้นเนี่ยมันแพงโคตรๆนะครับแล้วมันไม่คุ้มค่าไงเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการป้องกันด้วย checkpoint อ่ะน่าจะเป็น option ที่ดีที่สุดที่เขาทำได้ก็เลยเลือกที่จะใช้ระบบนั้นตรงนี้เองน่าจะมีการคิดมาหลายชั้นมากๆอยู่แล้วแต่ก็อย่างที่บอกว่ามันทำได้แค่ชะลอเลยครับเพราะว่าการบุกครั้งนี้ของฮามาสมันใหญ่มากๆแล้วมันก็มาจากทุกทางเลยไม่ว่าจะเป็นทางบกทางน้ำทางอากาศโดยรวมแล้วการบุกในครั้งนี้เองเนี่ยฮามาสใช้ทหารอยู่ที่ช่วงราวๆ สองหมื่นห้าพัน คนถึง สี่หมื่น คนนะไม่ได้มีจำนวนที่ชัดเจนออกมาแต่จากการประมาณการของข้อมูลหลายฝ่ายเนี่ยก็บอกว่าอยู่ที่ช่วงราวๆ สองหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น อาตีกลมๆอาจจะสัก สามหมื่น แล้วกันนะอันนี้น่าจะเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะเชื่อถือได้ซึ่งปริมาณ สามหมื่น คนทหารบุกมาในวันเดียวเยอะมาเยอะมากนะทุกคนเยอะโคตรๆและอย่างที่บอกว่าทหารอิสราเอลเนี่ยมีเยอะมีแสนเจ็ดก็จริงแต่มันกระจายอยู่ทุกที่นะครับ แล้วอีกหนึ่งจุดที่ผมคิดว่าหลายๆคนเนี่ยลืมคิดไปเวลาดูจำนวนทหารก็คือไม่ใช่จำนวนทหารทั้งหมดเนี่ยดูไปแสนเจ็ดแล้วอะทุกคนจะพร้อมสู้ทหารก็มีหลายหน่วยในภายในของทหารเหมือนกันถูกไหมมีหน่วยที่พร้อมสู้มีหน่วยที่เป็นโลจิสติกพลขับอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้มาสู้ได้มีพลขับรถมีหน่วยแบบดูเทคนิคดูนู่นดูนี่ต่างๆเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นแสนเจ็ดเนี่ยไม่ได้แปลว่ามาสู้ได้แสนเจ็ดคนเลยตรงนี้ก็ทำให้เห็นเลยว่ากลุ่มฮามาสมาเนี่ยโอ้โหสามหมื่นคนนะอันนี้พร้อมสู้หมดเลยเป็นจำนวนที่เยอะมากๆจริงๆและนี่ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันที่เจ็ดตุลานั่นเองครับทางฝั่งของอิสราเอลเองเนี่ยก็ถูกจัดการไปหลายร้อยคนนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงมีคนเจ็บเนี่ยหลักพันแล้วนอกจากนั้นเองเนี่ยกลุ่มฮามาสก็ยังมีการจับประชากรเนี่ยเข้าไปเป็นตัวประกันด้วยซึ่งประชากรตรงนี้เองเนี่ยก็มีทั้งทหารแล้วก็ประชากรอิสราเอลเองรวมไปถึงประชากรจากหลากหลายเชื้อชาติไม่ว่าจะเป็นอเมริกาหรือแม้แต่ไทยเองก็ตามทางฝั่งของปาเลสไตน์ก็สูญเสียหลายร้อยคนเหมือนกันนะครับแล้วก็บาดเจ็บอีกเป็นพันเลยจากการโจมตีกลับของทางฝั่งอิสราเอลซึ่งตรงนี้เองเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลของวันที่เจ็ดซึ่งข้อมูลจริงๆอ่ะมันยังไม่สามารถหาได้ด้วยซ้ำเพราะว่า report ต่างๆเนี่ยมันยังไม่ได้เก็บกู้ทุกอย่างเข้ามาได้ครบถูกไหมโจมตีไปแล้วเนี่ยอาจจะมีคนถูกทับตายอยู่ในซากอีกเต็มไปหมดเลยซึ่งณวันนี้เองเนี่ยจำนวนผู้เสียชีวิตอ่ะก็มากขึ้นทั้งสองฝ่ายเลยนะครับผมก็เป็นเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดขึ้นเลยนะมีชีวิตต้องสูญเสียนับพันชีวิตแล้วนะครับผมในปัจจุบันแต่ตรงนี้เราคงจะเห็นภาพกันแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นในวันที่เจ็ดทำไมมันถึงเป็นการโจมตีที่ใหญ่แล้วก็เป็นข่าวดังจนกระทั่งแบบอิสราเอลต้องประกาศเลยว่าพวกเขาอยู่ในภาวะสงครามแค่การโจมตีเล็กๆมันเกิดขึ้นมาตลอดเวลาอยู่แล้วแต่มันยังไม่ได้หนักขนาดนี้ไงอันนี้ถือได้ว่าเป็นการโจมตีที่หนักมากๆแล้วผมคิดว่าทุกคนคงจะเห็นภาพกันแล้วแหละว่ามันใหญ่ขนาดไหนทำไมมันถึงต้องกลายเป็นสงครามได้และตอนนี้สถานการณ์ก็กำลังลุกลามอยู่เลยเดี๋ยวในคลิปถัดมาเนี่ยนะครับผมเราจะมาพูดถึงการโต้กลับเป็นระยะระยะของอิสราเอลละกันเพราะว่าการโต้กลับเนี่ยก็มีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆเลยคลิปคลิปนี้มีจุดประสงค์ไม่ได้จะมาให้ทุกคนเห็นว่าฝ่ายใดเลวฝ่ายใดชั่วนะแต่เราจะมาพูดถึง fact มาพูดถึงความเป็นจริงว่าการต่อสู้มันเป็นยังไงการบุกยึด outpost มันต้องทำยังไงทำไมมันถึงมีจุดอ่อนจุดอ่อนเป็นยังไงทำไมอิสราเอลไม่ป้องกันแบบนี้การบุกเป็นยังไงมันก็จะลักษณะประมาณนี้นะครับซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าฮามาสเองเนี่ยก็ยึดดินแดนมาได้เยอะเหมือนกันแต่อย่างที่บอกว่าณตอนนี้เองอิสราเอลก็โต้กลับมาแล้วนะครับดินแดนเหล่านั้นเนี่ยก็ได้ถูกยึดคืนไปแล้วนะแต่เดี๋ยวเราจะมาเจาะรายละเอียดว่าอิสราเอลเนี่ยไปยึดคืนดินแดนเหล่านั้นได้ยังไงกันในคลิปหน้าแล้วกันนะวันนี้ผมก็คิดว่ามันก็นานมากๆแล้วล่ะกับคลิปที่มีความยาวประมาณครึ่งชั่วโมงที่เจาะไปถึงรายละเอียดการบุกแบบละเอียดยิบเลยนะหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะครับผมแต่ยังไงผมก็จะย้ำเหมือนเดิมทุกครั้งนะว่าไอ้ข้อมูลที่เราเอามาเล่าอ่ะมันคือการต่อสู้ของจริงมันไม่ใช่หนังมันคือสงครามจริงๆเราอย่าไปเยาะเย้ยใครอย่าไปถ่มถุยใครเพราะว่า ทุกคนที่ตายในสงครามเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่มีครอบครัวหมดถูกไหมมีพ่อมีแม่มีลูกพวกเขาก็รักชีวิตตัวเองพวกเขาก็อยากจะมีชีวิตที่ดีกันทั้งนั้นนั่นแหละใครๆก็อยากมีชีวิตที่ดีถูกไหมแต่ คนจำนวนมากบนโลกใบนี้เขาเลือกไม่ได้นะครับมันก็ถือได้ว่าเป็นเคราะห์ร้ายแล้วกันก็หวังว่าโลกใบนี้จะสงบสุขโดยเร็วท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกับรายการ Battle of Humankind หากท่านผู้ชมอยากได้เรื่องราวไหนหรือว่าอะไรยังไงอีกเนี่ยก็คอมเมนต์บอกเรากันมาเลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้ากับเรื่องราวของอิสราเอลบ๊ายบายครับ